ฮัลโหล ทักทายจ้า ช่างกำลังเฮ็ดห้องน้ำพี่น้อง ห้องน้ำตัวนี้ใช้เวลาหลายเดือน บ่แม่นดอกพี่น้อง มันเป็นบ้านเก่า ทุบอันเก่าออก ขุดดินประมาณเมตรครึ่ง เปลี่ยนท่อน้ำดี น้ำดีน้ำเสียนั่นแหมพี่น้อง เปลี่ยนอันใหม่ มันก็สิเป็นประมาณนี้แหละ โอ้ย จะเขาให้เหยียบบ่บุ เขาก็มาเหยียบ เขาไปพักอยู่ คนเฮ็ดก็ไปพัก ก็เปิดเพลงม่วนๆ ไปอยู่นี่พี่น้องเบิ่ง โถส้วมก็โถส้วมลอยมันน่ะ สีมันอาจสิบ่งามดอก อันข้อยไปไทยก็ไปเฮ็ดห้องน้ำใช้เวลา 10 กว่ามื้ออยู่นี่ เฮ็ดจะแม่นคักเฮ็ดแน่ มาเฮ็ดแต่มื้อธรรมดาพี่น้อง ว้าย กับคิดว่าแพงเติบอยู่เด้เนี่ย เพราะว่าตั้ง 160,000 โครนแหม 160,000 โครน คูณ 5 บาทบ้านเฮาอะเนาะ โครนหนึ่งมัน 5 บาทก็ โอ้ย ก็หลายแสนบ้านเฮาเด้เนี่ย มันจำเป็นต้องเฮ็ดพี่น้อง เพราะว่าตอนซื้อบ้านน่ะ ห้องน้ำมันบ่ดี ก็รู้แล้วตอนซื้อว่าห้องน้ำบ่ดีก็ต้องเฮ็ด ก็ต้องจำใจซื้อ เพราะว่ามักบ้านหลังนี้ มันเป็นสวนใหญ่ เพราะเป็นคนมักปลูกสวน ก็เลยตัดสินใจเอาบ้านหลังนี้พี่น้อง ก็สิเป็นประมาณนี้แหละเด้อ บ่ได้มาจ่ม บ่ได้มาเว้าดอก ก็ลงคลิปไปทุกมื้อทุกมื้อละ บ่กล้าเข้าข้างใน เพราะว่าเขามัวแต่เฮ็ดอันนั้น ก็หม่องนี้ก็สิทาสีนะ มันอาจสิบ่ทันงามดอก เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนมันงามตอนมันแล้วเด้อพี่น้อง หั่นน่ะ ก็สิใส่โถส้วมลอยพุ้นเด้วันนี้ เฮ้ย เข้าไปข้างในบ่ได้ ถ่ายบ่เห็นนะพี่น้อง ก็สิกลับมาเบิ่งหน้าคนเก่าคนเดิม เพิ่มความอันใหม่อีกเด้อพี่น้องพุ้นน่ะ อ้าย นั่น โอเคนะจ้า คลิปนี้ใครเบิ่งห้องน้ำ ห้องน้ำขี้เหร่ขี้เหร่ไปก่อน แต่เบิ่งคนขี้เหร่ไปพร้อมละ ขี้เหร่สำหรับคนอื่น แต่สวยสำหรับผัวเฮา โอเคนะจ้า เฮาเจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้กะ สวัสดีค่ะ